ทุกคนเห็นข่าวชายคลุ้มคลั่งที่บุกเข้าไปจับตัวครูกับนักเรียนเป็นตัวประกันในโรงเรียนไหมครับ เห็นแล้วรู้สึกยังไง ผมเห็นแล้วรู้สึกเหมือนมากเลยนะครับผมรู้สึกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ มันเป็นการกำลังส่งเสียงไปถึงรัฐบาลชุดใหม่นะครับ ให้เล็งเห็นถึงปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังนะครับ คือชายที่ก่อเหตุเนี่ยอายุประมาณ 18 ตอนนั้นนะครับผมยังวัยรุ่นอยู่นะครับ ยังอายุไม่เยอะนะครับ ชายคนนี้เคยผ่านการไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวชมานะครับ เพราะว่า ใช้สารเสพติด พูดง่ายๆคือเสพยาแล้วก็เป็นบ้านั่นแหละครับ ก็เลยไปรักษานะครับ ซึ่งคนประเภทนี้นะครับ หรือว่าคนลักษณะนี้นี่ต้องบอกว่าในสังคมไทยเยอะมากนะครับ เยอะมากจริงๆ ไปที่แห่งหนใดก็เจอแทบทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองต่างจังหวัดอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สาเหตุเพราะอะไร สาเหตุเพราะนะครับ เขาเสพมาตั้งแต่เด็ก ถามว่าในยุคเราๆนะครับ ยาเสพติดมีไหม มีนะครับ แต่ว่า บางคนก็คือจะเสพตอน เขาเรียกว่าอะไรโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ นะแต่ว่าเด็กสมัยนี้นะครับ เสพตั้งแต่อายุยังน้อยๆเลยนะ ไปโรงเรียนนี่ได้เงินไปโรงเรียนนี่ไปซื้อยาเสพติดเสพกันนะครับ จนสมองนี่ไปหมดนะครับ บางคนนี่เป็นบ้าเป็นบอไปเลยนะครับ แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวชกันเยอะแยะนะครับ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตาม แล้วคนกลุ่มนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นภัยของสังคม เห็นไหมครับ เคสนี้นะครับ สามารถไปแย่งปืนจากตำรวจได้นะครับ และก็ ไปจับ นักเรียนกับคุณครูที่เป็นผอ.เป็นตัวประกันนะครับ แล้วก็ยิงผอ.นะครับ ตอนนี้คุณผอ.นี่เสียชีวิตแล้วครับ ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับผม มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่สมควรเกิดแล้วเกิดในสถานศึกษาด้วยนะครับ โรงเรียนนี่คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเด็ก แล้วก็เป็นที่ที่ผู้ปกครองอุ่นใจที่สุดเวลาลูกไม่อยู่ด้วยนะครับ ถ้าลูกอยู่ด้วยคือลูกอยู่บ้านนะครับ แต่ในเมื่อลูกไม่อยู่บ้านน่ะโรงเรียนคือ ที่ที่ คุณพ่อคุณแม่นี่อุ่นใจมากสุดแล้ว แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นนะครับ มันกระทบไปหลายด้านมากๆนะครับหนึ่งครับ ที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับผมผมมองว่าสภาพจิตใจของน้องๆนะครับตัวเล็กๆเด็กนักศึกษานะครับ นักเรียนนักศึกษาเนี่ยครับ สิ่งเหล่านี้นะครับมันไม่สามารถเปรียบเทียบเป็นมูลค่าเงินตราได้ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับลำพัง ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของการบาดเจ็บเสียชีวิตนี่ก็ถือว่าหนักหนาสาหัสแล้วนะครับ ไหนจะมาการ ถูกทำร้ายด้าน สุขภาพจิต น้องๆอีกนะครับ ผมว่ารัฐบาลควรหันมาให้ความสนใจในเรื่องนี้ โดยด่วนเลยนะครับ นะสำคัญมากนะครับ